สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลเอ่อที่เรารวบรวมมานะคะ เกี่ยวกับแหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดมหาสารคามกันค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือแบบว่าคัดเอาไฮไลท์เด็ด ๆ เลยจาก ห้า สถานที่ที่น่าสนใจมากๆ ในสารคาม มาดูกันว่าแต่ละที่มีอะไรพิเศษซ่อนอยู่บ้าง
ใช่ครับ เป็นการกลั่นเอาแก่นสำคัญสำคัญที่สะท้อนทั้งเรื่องเอ่อประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม แล้วก็ธรรมชาติที่เป็นเอกลักษณ์จริง ๆ ของจังหวัดนี้ออกมาเลยครับ จากข้อมูลหลายแหล่งที่เราดูกันมา
งั้นเรามาเริ่มกันที่แรกเลยนะคะ ที่นี่มีความน่าสนใจทางประวัติศาสตร์มาก ๆ เลยก็คือ พระธาตุนาดูนที่อำเภอนาดูนค่ะ ข้อมูลบอกว่าเก่าแก่มากนะคะ พบตั้งแต่เอ่อพุทธศตวรรษที่ แปด ถึง สิบ นู่นเลย แล้วก็ยังมีการค้นพบพระบรมสารีริกธาตุด้วย
ครับจุดนี้เอ่อน่าสนใจมากๆครับ คือการค้นพบนี้ไม่ใช่แค่บอกว่าเก่าเฉยๆนะครับ แต่มันเหมือนกับแทบจะเปลี่ยนความเข้าใจเดิมๆเกี่ยวกับศูนย์กลางอารยธรรมทวารวดีในอีสานไปเลย แสดงว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยสำคัญทางศาสนามากๆมาเป็นพันปีแล้วนะครับ
โหพันปีเลยเหรอคะ
ครับ แล้วบริเวณรอบๆตัวพระธาตุเองเนี่ยก็บรรยากาศดีมากครับ สงบร่มรื่น เหมาะกับการไปเอ่อพักผ่อนจิตใจไปสัมผัสความสงบจริง
ฟังดูขรึมขลังน่าไปสัมผัสมากเลยค่ะ ทีนี้จากความเก่าแก่ เราลองพลิกมุมมาดูความยิ่งใหญ่ของพลังศรัทธาในยุคปัจจุบันกันบ้างนะคะ ที่วัดป่าวังน้ำเย็น หรือวัดพุทธวนารามที่อยู่ในตัวเมืองมหาสารคามเลย อันนี้ข้อมูลหลายแหล่งเน้นมาก ๆ เลยว่าอลังการ
ๆอ๋อวันนี้ใช่ครับอลังการจริงๆ
ใช่ค่ะ ทั้งเจดีย์ศรีมหาสารคามองค์ใหญ่มาก แล้วก็มีมณฑปไม้แกะสลักที่แบบสวยงามสุดๆเลย แล้วก็มีพระพุทธรูปทองคำอีกตั้ง สาม องค์เนี่ยค่ะ
ครับวัดนี้สะท้อนภาพความศรัทธาแล้วก็สถาปัตยกรรมร่วมสมัยที่แบบน่าทึ่งจริงๆนะครับกลายเป็นเหมือนแลนด์มาร์คใหม่ๆของสารคามไปแล้วที่แสดงถึงความเจริญทางศาสนาในยุคนี้อ้อแหล่งข้อมูลย้ำมาด้วยว่าเปิดให้เข้าชมทุกวันนะครับตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นเลย
อืม ดีเลยค่ะ ใครไปก็จะได้วางแผนถูก
ครับเผื่อเวลาเดินชมหน่อยก็ดีครับเพราะว่าใหญ่แล้วก็มีอะไรให้ดูเยอะจริงๆ
เฉพาะตัวมาก ๆ เลยนะคะ อันนี้อยู่ที่อำเภอแกดำ ชื่อวัดหนองหูลิงค่ะ ที่นี่เด่นที่สุดเลยก็คืออุโบสถหรือที่เราเรียกกันติดปากว่าโบสถ์นะคะ เป็นรูปทรงเรืออนันตนาคราช สีทองอร่ามเลยไม่เหมือนที่ไหนเลยจริง ๆ ค่ะ
อ๋อครับครับเคยเห็นภาพอยู่สวยแปลกตาดีครับ แต่ว่าความพิเศษมันไม่ได้มีแค่รูปทรงภายนอกที่สะดุดตาอย่างเดียวนะครับเอ่อจากข้อมูลที่เราดูดูกันมาเนี่ยเขาชี้ว่าข้างในเรืออนันตนาคราชลำนี้เยังสอดแทรกพวกปริศนาธรรม สัญลักษณ์ทางพุทธศาสนาต่างๆ ไว้ให้เราได้ศึกษาตีความกันอีกด้วย
อ๋อ อย่างนั้นเหรอคะ
ครับ เรียกว่างามทั้งภายนอกแล้วก็มีความลึกซึ้งอยู่ข้างในด้วยครับ
น่าสนใจจังเลยค่ะ ต้องไปดูให้เห็นกับตาแล้วล่ะค่ะ กลับมาที่ร่องรอยทางประวัติศาสตร์กันอีกสักที่นะคะ คราวนี้ไปที่กู่สันตรรัตน์ที่อำเภอนาดูนเหมือนเดิมค่ะ อันนี้ข้อมูลระบุชัดเจนเลยว่า เป็นโบราณสถานขอมสไตล์แบบบายันสร้างสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ เจ็ด
ครับ ยุคเดียวกับพวกปราสาทหินดัง ๆ หลายแห่งเลย อย่างเอ่อนครธมนครวัดอะไรทำนองนั้นครับ
ค่ะ แล้วความน่าทึ่งของที่นี่คืออะไรคะ
ที่น่าทึ่งก็คือโครงสร้างหินทรายส่วนใหญ่ยังค่อนข้างสมบูรณ์อยู่นะครับ คือสไตล์บาเดียนที่ว่าเนี่ย เอกลักษณ์อย่างหนึ่งก็คือมักจะมีภาพจลักหิน เป็นรูปใบหน้าคนขนาดใหญ่ หรือที่เรียกว่าพระพักตร์พระโพธิสัตว์นะครับ ซึ่งที่กู่สันตรัสก็มีลักษณะแบบนั้นอยู่ ทำให้เราพอจะเห็นภาพเอ่ออิทธิพลของอาณาจักรของโบราณที่เคยแผ่ขยายมาถึงบริเวณนี้ได้ชัดเจนมากๆเลยครับ
โอ้โห ยิ่งใหญ่นะคะเนี่ย แสดงว่าพื้นที่นี้มีความสำคัญมาตั้งแต่สมัยโบราณจริง ๆ
ใช่เลยครับ
เอาล่ะค่ะ มาถึงที่สุดท้ายกันแล้วนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศไปสัมผัสธรรมชาติกันบ้าง ที่วนอุทยานโกสัมพีอำเภอโกสุมพิสัยค่ะ ข้อมูลบอกว่าที่นี่เป็นป่าอยู่ริมแม่น้ำชีเลย แล้วก็ไฮไลท์เด็ดคือ เป็นอาณาจักรของลิงแสมค่ะ เยอะมากจริง
ครับครับ เยอะมาก
ๆ บางแหล่งข่าวบอกว่าน่าจะมีถึง แปดร้อย ตัวเลยนะคะ
ใช่ครับ ตัวเลขประมาณนั้นเลยครับ นอกเหนือจากเรื่องลิงที่เป็นจุดเด่นมากๆแล้วเนี่ย ที่นี่ยังมีเส้นทางให้เราเดินศึกษาธรรมชาติได้ด้วยนะครับ หรือถ้าใครอยากพักผ่อนชิวๆก็ไปนั่งเล่นริมน้ำตรงแก่งตาดได้
อ๋อ มีแก่งตาดให้เล่นน้ำด้วยเหรอ
ครับ เป็นจุดพักผ่อนหย่อนใจ บรรยากาศดีทีเดียว เหมาะกับคนที่ชอบธรรมชาติ ชอบความสงบ หรือว่าอยากหากิจกรรมสบายๆทำช่วงวันหยุด อย่างไปปิกนิก หรือไปนั่งดูลิงเพลินๆก็ได้ครับ
ฟังดูแล้วมหาสารคามนี่มีครบทุกรสชาติเลยนะคะ ตั้งแต่โบราณสถานเก่าแก่เป็นพันปี วัดวาอารามที่สวยงามอลังการ ไปจนถึงธรรมชาติริมน้ำที่อุดมสมบูรณ์มาก
จริงครับ ครบเครื่องเลยครับ แล้วก็เอ่อจากข้อมูลที่เราดูดูมา มีข้อแนะนำเล็กๆ น้อยๆเสริมด้วยครับสำหรับคนที่วางแผนจะไปเที่ยว
ๆ ค่ะ มีอะไรบ้างคะ
ก็คืออากาศโดยทั่วไปอาจจะร้อนหน่อยนะครับ แนะนำว่าควรไปช่วงเช้าๆ หรือไม่ก็ช่วงเย็นๆไปเลย จะได้เลี่ยงแดดแรงๆ แล้วก็เตรียมน้ำดื่ม ร่มหรือหมวกไปด้วยก็ดีครับ
อืม ค่ะสำคัญเลย
แล้วก็เวลาเข้าวัดสถานที่สำคัญทางศาสนา ก็เอ่อแต่งกายสุภาพนิดนึงนะครับ ผู้หญิงก็ใส่กระโปรงหรือกางเกงคลุมเข่าผู้ชายก็กางเกงขายาวเสื้อมีแขนอะไรแบบเนี้ยครับ
ค่ะ เป็นหลักปฏิบัติทั่วไปเนาะ
ใช่ครับ ส่วนถ้าใครจะไปวนอุทยานโกสัมพี อาจจะพกเสื้อแขนยาวไปด้วยก็ได้ครับ เผื่อช่วยกันแมลง หรืออาจจะโดนกิ่งไม้ขีดข่วนได้เล็กน้อย
เป็นข้อมูลที่มีประโยชน์มากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ทีนี้สุดท้ายนี้เลยอยากจะชวนคิดต่อนิดนึงค่ะว่า จากความหลากหลายที่เราได้คุยกันไปทั้งหมดเนี่ยค่ะ สถานที่แบบไหนที่ดูจะสะท้อนความเป็นมหาสารคามในมุมมองของผู้ฟังได้ชัดเจนที่สุด แล้วอะไรคือเสน่ห์ที่ดึงดูดใจเป็นพิเศษจากสถานที่เหล่านั้นคะ ลองเก็บไปคิดกันดูนะคะ